ครับผม รถมือสองฮะ สภาพป้ายแดงฮะ ราคาถูกลงครึ่งหนึ่งฮะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพฮะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ทุกคันฮะ น้องกล้วยฮะ ยินดีให้คำปรึกษานะฮะ ทุกเคส ทุกคันไม่จำเป็นต้องมาซื้อกันทุกคันไม่จำเป็นฮะ กล้วยบอกเลยนะฮะ เบสท์คาร์ออโต้ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ใครๆก็ออกได้ฮะ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสท์คาร์ออโต้ทั้งหมดเลย สมัยนี้น้องกล้วยบอกให้ ขนาดติดแบล็คลิสต์เบสคาร์ยังออกได้เลยจริงๆนะฮะ อันนี้ไม่ได้ขายของเลย อันนี้พูดเรื่องจริงเบสคาร์ติดแบล็คลิสต์ออกได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาครับ เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันฮะ น้องกล้วยไม่คิดค่าใช้จ่ายแน่นอน ขอแค่ได้ดูแลได้รับใช้ครับ ฝากด้วยกันนะครับ รถดีมีคุณภาพ สภาพป้ายแดงราคาถูกลงครึ่งหนึ่ง มีบริการทุกอย่าง ยินดีรับใช้ครับ ไฟแนนซ์ถึงบ้าน ขอบคุณที่ติดตามมาทุกคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ